สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวRINNAPHA LODBOONMA เป็นนักศึกษาพยาบาลมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
มงคล ชิพนุรัตน์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
24 ครับ
น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ
หนัก 67 สูง 178 ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตตรวจระบบช่องท้องนะคะ เพื่อหาความผิดปกติของระบบในช่องท้องนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะตรวจนะคะ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ ซึ่งจะต้องใช้ก็คือ stethoscope นะคะ แล้วก็ก่อนสัมผัสหรือหลังสัมผัสคนไข้นะคะ เราจะต้องล้างมืออย่างถูกวิธี 7 ขั้นตอนนะคะ ให้สะอาดก่อนที่เราจะตรวจคนไข้นะคะ ค่ะ และจัดท่าคนไข้นะคะ ให้อยู่ในท่านอนนะคะ แล้วก็ห่มผ้าเปิดเฉพาะบริเวณที่เราจะตรวจนะคะ ค่ะสำหรับการดูนะคะ เราจะดูว่ามีแผลเป็นไหม มีเส้นเลือดดำบนบริเวณหน้าท้องมากเกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดูว่ามีตุ่มพองหรือว่ามีผื่นแดงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดูว่ามีรอยแผลเป็นหรือไม่นะคะ ซึ่งคนไข้รายนี้ไม่มีรอยแผลเป็นบริเวณหน้าท้องนะคะ ค่ะ แล้วก็ไม่มีไส้เลื่อนนะคะ แล้วก็สะดืออยู่กึ่งกลางหน้าท้องพอดีค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการฟังนะคะ เราจะแบ่งหน้าท้องออกเป็น4ส่วนอย่างนี้นะคะ ค่ะ ในการฟังเสียงนะคะ เราจะใช้ stethoscope บนด้าน bell นะคะ ในการฟังนะคะ เราจะฟังให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ ค่ะสำหรับการฟังเสียง bowel sound หรือเสียงลำไส้นะคะ ของคนไข้รายนี้เป็นเสียงคลิกนะคะจำนวนครั้งอยู่ที่ 11 ครั้งต่อนาทีนะคะ ซึ่งปกติแล้ว ในรายที่มีความปกตินะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 6-12 ครั้งต่อนาทีค่ะ ต่อไปจะเป็นการเคาะนะคะ ค่ะ ในคนไข้รายนี้นะคะ มีเสียงโป่งนะคะ แสดงว่าไม่มีน้ำนะคะ หรือไม่มีก้อนในช่องท้องนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการคลำนะคะ การคลำก็จะมีทั้งการคลำตื้นและการคลำลึกนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการคลำลึกนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตรวจ fluid thrill นะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ สำหรับรายนี้นะคะ ถือว่าปกติดีนะคะ ขอบคุณค่ะ